สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ กิจวัตรประจำวัน วันนี้ก็จะนำเสนอ ผัดเผ็ดไก่ ผัดเผ็ดน่องไก่น่องสะโพก พอดีน้องสะใภ้เอาไก่ให้สามขานะคะ แล้วของคุณแม่บ้านๆก็เหลือสองขาเป็นห้าขานะคะ จะผัดเผ็ดไก่ค่ะ ผัดเผ็ดไก่ก็เครื่องของผัดเผ็ดไก่ของคุณแม่บ้านๆก็จะมีพริกแกงค่ะ พริกแกงถุงนี้เอาอยู่ค่ะ ถุงละสิบบาท ลูกชายก่อขายพริกแกงมียี่ห้อนะคะ พริกแกงมียี่ห้อเป็นโล แล้วก็มาก่อขายทำถุงละสิบบาทนะคะ ก็จะผัดใส่เนี่ย มีมะเขือพวงนิดนึง ก็จะใส่ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าลูกไม่กินลูกก็เขี่ยเขี่ยกองไว้ เดี๋ยวแม่กินแม่ชอบ นี่ก็ใบกะเพรานะคะ ผัดเผ็ดไก่ค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ กระทะก็ร้อนแล้วนะคะ ไฟคุณแม่บ้านๆ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมากเลย โอ้ฟูฟูเลย แม่ก็จะผัดใส่เอ่อ นี่ค่ะใส่น้ำมันหมูนะคะ ใส่น้ำมันหมูลงไปผัดนะคะ เช่นเคยค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไปผัด ไก่ประมาณโลกว่า ผัดเผ็ดไก่ ใส่มะเขือพวงนะคะ จะใส่พริกแกงลงไปหมดนี่เลยค่ะ ที่จริงถ้าพริกไม่เผ็ดหรืออะไรเราจะมีพริกพริกสดซอยใส่เลย แต่ว่าพริกสดไม่มีแต่บางครอบครัวอาจจะใส่พริกสดหั่นใส่ด้วยนะคะ เพิ่มสีสันสวยงาม เราก็จะผัดพริกแกงให้เขาเหลืองหอมสักหน่อยนะคะผัดให้เขาเหลืองหอมนะคะ อือฮึคือถ้าเราผัดพริกแกงเขาได้ได้เนี่ย เขาจะไม่เป็นผัดแล้วเขาจะหอมนะคะ เขาจะไม่เป็นกลิ่นแบบพริกแกงดิบๆนะคะ พริกแกงดิบๆสังเกตดูเขาจะเป็นกลิ่นฉุนหน่อยนะคะ เป็นกลิ่นฉุนนะคะ แต่พอเราผัดไปปั๊บเนี่ย เอ่อ เขาจะหอมค่ะ ถ้าผัดต้องผัดให้ได้นะคะ ต้องผัดเขานานๆ เขาจะหอมค่ะ นี่ค่ะถ้าแห้งไปก็เติมน้ำนะคะ แห้งไปก็เติมน้ำ แม่บ้านๆก็เติมน้ำลงไปค่ะ หอมมากเลยค่ะ ดูสิคะ หอมไหมคะ แล้วคุณแม่บ้านๆก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่า อาจจะมีน้ำไก่ที่เราล้างทำความสะอาด ยังตกค้างอยู่ ไก่นี่เราก็ล้างทำความสะอาด หลายครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัย ความปลอดภัยของลูกๆของคนที่เรารักนะคะ คุณแม่ก็ทำสะอาดถูกหลักอนามัย อาหารนี้เป็นอาหารสุกนะคะ ไม่ใช่ดิบๆ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเราก็ ทำให้เขาสุกค่ะ ถ้าอาหารดิบ เราก็ ถ้าดิบนี่เราจะแบบว่าอาหารสดๆนะคะ ก็เป็นเลาะเนื้อ เราก็ไม่ได้ ทำวิธีสับเนื้อเลาะเนื้อให้นะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านก็คงจะทำเหมือนกันละค่ะ เพื่อความประหยัดเวลาที่เราเอ่อที่เราทำแบบ ตั้งไว้ว่าทำง่ายๆกินได้อร่อยด้วยค่ะ การสับการหั่นเราก็หั่นเหมือนกันล่ะ หั่นทั่วไป แล้วก็มาตัดต่อมาเป็น แบบหั่นใส่จานแล้วก็เอามาแกงเลยค่ะ รออีกสักครู่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ คุณแม่ก็จะใส่มะเขือพวงลงไปเลยนะคะ ใส่มะเขือพวง แล้วก็ เราก็ จะปรุงกันเลยค่ะ เพื่อเขาจะได้ซึมซับเข้าไปเนื้อไก่นะคะ นี่ค่ะ ผงนัว ใส่ใส่เยอะอร่อยเยอะค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ หอมมากเลยนะคะ ซอสฝาเขียวนี่เขาจะออกรสชาติเอ่อออกรสชาติเค็มแล้วก็หอมนะคะ คือถ้าใส่เยอะเราก็แทบไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ ยัง นี่ค่ะ เรารอให้ไก่สุกมะเขือพวงสุก เราก็ มาชิมได้นะคะ เราปล่อยไว้พักหนึ่งน้ำไก่ก็ออกนะคะ น้ำไก่ออก โดยที่คุณแม่บ้านๆไม่ต้องใส่น้ำ เพื่อนๆสังเพื่อนๆถ้าเราผัดเผ็ดไก่ ถ้าเราเอาฝาครอบไว้อะน้ำไก่เขาจะออกนะ น้ำไก่จะออก น้ำเอ่อเขาจะออกแล้วก็ เขาก็จะซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ ในเนื้อไก่ เดี๋ยวเรามา ปรุงกันต่อค่ะ คือคุณแม่ก็จะใส่เนี่ยค่ะ หมดแล้ว ใส่ซอสภูเขานะคะ เพื่อให้เขาเอ่อรสชาติเข้มข้น คุณแม่จะไม่มีอะไรตวงนะคะ กะปริมาณกันเอาค่ะ บ้านนอกบ้านนอกเราก็ ทำเพื่อความเคยชินแล้ว กะปริมาณเอานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะชิมกันนะคะ ผัดเผ็ดไก่ ถ้าเราไม่เอาฝาครอบไว้ก็กลัวไก่จะไม่สุกนะคะ เพราะว่าไก่เยอะมาก เอ่อ เราจะชิมเนื้อไก่นะคะ เป็นเนื้อไก่ไหม สังเกตดูนะคะ ชิมเนื้อไก่ดูค่ะ ร้อน อืม ไก่สุกแล้วค่ะ อร่อย อร่อยแล้วค่ะ ค่อนข้างรสเข้มนิดนึง คือเค็ม แต่กินกับข้าวพอดีค่ะ คือ ผัดเผ็ดไก่เขาจะออกน้ำมันแบบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำรสชาติเข้มข้นไว้ ปิด ปิดแก๊สเลยค่ะ แก้เลี่ยนรสจัดหน่อยนึง เผ็ดพอดี ความนัวก็พอดี วันนี้เราได้ใบกะเพราเยอะหน่อย ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ หอมขึ้นมาเลยค่ะท่าน ค่ะก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเผ็ดไก่ ใส่มะเขือพวง ทำง่ายๆ กินได้อร่อยด้วย รสชาติ ก็ปรุงรสตามที่รสชาติเราทานนะคะ รสชาติของคุณแม่บ้านๆ รสชาติกระทะนี้ก็จะออก ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็มีเผ็ดแต่ว่าเผ็ดพอดีนะคะ เผ็ดพอดีรสชาตินัวๆ ติดเค็มนิดนึงนะคะ แต่ไม่เค็มเยอะนะคะ คือเค็มปลายลิ้นนะคะ แบบพอชิมปั๊บก็จะรู้ว่าเค็ม ถ้าเรากินกับข้าวก็พอดีเลยนะคะ ค่ะ คือคุณแม่บ้านๆต้องบอกรสชาติกระทะนี้นะคะ โดยที่ไม่ปิดบังนะ บางคนอาจจะแบบว่า บางทีทำรสชาติ เอ่อ ที่ไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าก็พูดให้มันใช่ แต่คุณแม่บ้านๆทั้งต่อหน้ารับหลัง จะไม่เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ จะบอกรสชาติ ให้ท่านรู้ท่านเห็นเลยนะคะ เหมือนที่ท่านได้สัมผัสได้เลยนะคะ ค่ะก็ ขอขอบพระคุณที่ท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคุณแม่บ้านๆ ถูกอกถูกใจก็ช่อง YouTube นะคะ ช่องแชมป์พากิน คุณแม่บ้านๆ ช่องแชมป์พากิน คุณแม่ทำคุณลูกกินนะคะ ค่ะ ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ด้วยรักและผูกพัน สวัสดีค่ะ